ในด้านแรงงานนั้นมีข้อจำกัดในกระบวนการพิสูจน์สัญชาติและสิทธิด้านต่างๆที่กลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาในไทยสะท้อนถึงรัฐบาลพวกเขาคาดหวังให้การประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกัมพูชาครั้งนี้ได้มีแนวทางแก้ปัญหาที่ชัดเจนเพื่อโอกาสการมีสถานะแรงงานที่ถูกกฎหมายติดตามจากรายงานของคุณพงเมธลองเซ็งค่ะ
ไม่ครับเพราะว่าอยู่ในบัตร
แรงงานชาวกัมพูชาทั้งสองคนนี้ยอมรับว่าเคยอยู่ในสถานะแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย แต่ความพยายามของไทยเพื่อขึ้นทะเบียนแรงงานและพิสูจน์สัญชาติ ก็เปิดโอกาสให้พวกเขามีใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้อง แม้ปัจจุบันกระบวนการขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติจะสะดวกมากขึ้น ผ่านศูนย์บริการจดทะเบียนเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service Center แต่กระบวนการที่เกี่ยวเนื่องกับการขึ้นทะเบียนแรงงาน อาจจะยังถูกตั้งคำถามจากกลุ่มแรงงาน เช่นการซื้อประกันสุขภาพ ที่สำคัญพวกเขามองว่านายจ้างต้องให้ความสำคัญกับการขึ้นทะเบียนแรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อป้องกันกลุ่มนายหน้าเข้ามาหาผลประโยชน์
ถ้าเขามีนายนามีนายจ้างพาเขาไปทำเสียแค่ 2,900 ใช่ไหมตามกฎหมายของกัมพูชา 2,900 ทำใบพาสปอร์ต ลาว 3,000 พม่า 3,100 ถ้านายจ้างพาเขาไปทำมันถูก ถ้าผ่านตามนายนะมันแพงครับ 12,000 ถึง 20,000 ก็มีมันมีหลายราคามากเลยผ่านนายนาครับ
ราคาขั้นต่ำ300ที่เราทำงานกันทุกวันนี้ แต่บางที่มันไม่เท่ากับ300นะครับ เช่นทำงานก่อสร้างอย่างเงี้ย แล้วแต่ผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าผู้ชายเนี่ยได้260ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย240ครับ240เนี่ย ถ้าไปซื้อบัตรประกันสุขภาพ2,800ต่อปีเนี่ย ผมว่าเขาแพง ผมว่าแพงครับ ถ้าราคา1,900เหมือนเดิมเนี่ย ผมว่าโอเคอยู่ มันทำให้แรงงาน มีสิทธิ์ในการไปซื้อครับ เขามีเงินพอไหวไปซื้อบัตรประกันสุขภาพแบบนั้นนะ
นี่เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งของแรงงานชาวกัมพูชาต่ออุปสรรคการได้มาซึ่งสถานะที่ถูกต้อง และการเข้าถึงสิทธิด้านต่างๆ จึงคาดหวังให้ทั้งไทยและกัมพูชาใช้โอกาสการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วม หาแนวทางแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการพิสูจน์สัญชาติแรงงาน ซึ่งประธานเครือข่ายปฏิบัติการเพื่อแรงงานข้ามชาติเห็นว่า ทั้งสองประเทศต้องหาข้อสรุปความร่วมมือให้ชัดเจน เพราะจากข้อจำกัดด้านเวลาในขณะนี้ทำให้ยังมีแรงงานชาวกัมพูชาอีกนับแสนคนที่รอเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สัญชาติ
การเจรจารอบนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาต้องวางกันให้ชัดครับเพราะว่ามีแรงงานกัมพูชาที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ในรอบใหม่นี้ก็เป็นหลักแสนนะครับ ดังนั้นทำยังไงจะทำให้กระบวนการนี้มันรวดเร็ว และมันเข้าถึงได้จริง ตอนนั้นรัฐบาลไทยประกาศชัดว่าถ้าแรงงานที่ขึ้นทะเบียนช่วงเมษาพฤษภามิถุนา และยังดำเนินการตรวจสัญชาติไม่แล้วเสร็จ จะจับกลุ่มผลักดันและส่งกลับ ตอนนี้ยังคงค้างแรงงานกัมพูชาที่ไม่ผ่านการตรวจสัญชาติหรืออีก3 เดือนครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะ บอกว่ารัฐบาลไทยล่าช้าก็ไม่ได้จะบอกรัฐบาลกัมพูชาล่าช้าก็ไม่ได้งั้นต้องมาคุยกันให้ชัดว่า จะวางขั้นตอนกันยังไง
ประธานเครือข่ายปฏิบัติการเพื่อแรงงานข้ามชาติยังเห็นว่ารัฐบาลไทยอาจจำเป็นต้องออกมติคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมเพื่อผ่อนผันให้แรงงานที่พิสูจน์สัญชาติไม่ทันได้ทำงานในไทยเพิ่มอีก1 ปี ระหว่างนี้ให้รีบดำเนินการพิสูจน์สัญชาติให้เสร็จ ซึ่งการที่แรงงานมีสถานะถูกต้องตามกฎหมายไม่เพียงทำให้คุณภาพชีวิตแรงงานดีขึ้นเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศอีกด้วย พงเมธล่องเส้งไทย PBS รายงาน